วุ้นกรอบน้ำผึ้งมะนาว ติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงปนนะคะ วิธีการทำใช้ผงวุ้น และน้ำแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำสัก 10 นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลาย เติมน้ำตาลทรายลงไป คนๆๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด จากนั้นใส่น้ำผึ้ง คนๆๆให้เข้ากัน เติมผงมะนาวลงไป คนๆๆให้เข้ากัน จากนั้นปิดเตาค่ะ หยดสีผสมอาหารสีที่ชอบ คนให้เข้ากัน ตักใส่พิมพ์ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสัก 15 นาที หรือจนกระทั่งเซ็ตตัว เมื่อเซ็ตตัวดีแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ วางบนกระดาษไขสำหรับรองอบที่วางอยู่บนตะแกรง นำไปตากแดดสัก 1-2 วัน หรือจนกระทั่งผิวด้านบนเนี่ยเซ็ตตัวแห้งแข็งขึ้นประมาณนี้ พลิกกลับด้านตัววุ้น นำไปตากแดดต่อจนกระทั่งแห้งตามต้องการกินได้แล้วค่ะ